วันนี้ชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายนะคะ ที่สวนเรือนแพพิษณุโลกเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมือง ทางสวนได้ลาดยางอย่างดีนะคะ แล้วก็มีความกว้างมากแบ่งเป็นสองเลนสำหรับวิ่งแล้วก็ถีบจักรยานอีกหนึ่งเลนนะคะสวนจะมีความยาวรอบสวนประมาณสองกิโลเมตรนะคะ แต่ก็มีทางลัดเลาะต่างๆ สามารถทำให้มีพื้นที่ประมาณห้าร้อยเมตรกับหนึ่งกิโลเมตรสำหรับคนที่มีกำลังน้อยนะคะเราไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้ามาเช้าเนี่ยทางสวนจะเปิดไฟตลอดแล้วก็มียามนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องน้ำที่สวนก็มีห้องน้ำมีความสะอาดนะคะ นอกจากจะมีสวนสำหรับวิ่งแล้วเนี่ยเราก็ยังมีสถานที่สำหรับออกกำลังกายนี่ก็จะเป็นสวนสำหรับเตะเตะตะกร้อเปิดไฟสว่างเช่นกันนะคะ นอกจากนั้นก็มีอุปกรณ์ออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อต่างๆสำหรับประชาชนนะคะ มีการตกแต่งนะคะ นี่มีศาลาธรรมศาสตร์ มีน้ำพุนะคะ ใจกลางเมืองเลยนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ดอกไม้สวยๆเยอะแยะเต็มสวนเลยนะคะ นอกจากนี้ในสวนก็ยังจะมีวัดนะคะ จะเป็นพุทธมณฑลพิษณุโลก สำหรับออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเราสามารถมาทำบุญนะคะ ใส่บาตรแล้วก็ให้อาหารปลาได้ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะคะ ที่สวยงามที่พุทธมณฑลพิษณุโลก ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ